อ๋อ สวยมาก สวยมาก ไม่รู้ใครชอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแมวชอบอะไรแบบนี้ สวยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดกับแมวนะคะ เราจะมาเดินเล่นกัน เดินเล่นแถวๆนี้นะคะ คือหมู่บ้าน siebnen-Wangen ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่เงียบ แล้วก็เวลานั่งรถไฟผ่านเนี่ยดิฉันจะชอบตลอดเลย ชอบเพราะว่ามันเงียบนี่แหละค่ะ เราไปเดินเล่นกันนะคะ วันนี้วันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ ไม่รู้จะทำอะไรก็จัดไปเลยค่ะ Let's go อากาศดีมากค่ะท่านผู้ชม เสียงนกเสียงกา ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราเดินผ่านฟาร์มฟาร์มหนึ่งค่ะ เป็นฟาร์มที่เขาผลิต ของขายเองนะคะ Aus IP Production What is that? It's like kind of bio products.
Yes, kind of bio.
แล้วก็มีนมนะคะ Eier ไข่นะคะ Apfel Apple นะคะ Süßmousse ก็เป็นน้ำผลไม้น้ำหวานที่ทำจากผลไม้นั่นเองค่ะ น่าจะเป็นมูสที่มาจากแอปเปิลนะคะ เขาจะสดๆกัน จากฟาร์มเลยค่ะ ฟาร์มนี้เองนะคะ ที่เมื่อกี้นี้แมวได้อ่านไปนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ คือเป็นฟาร์มแบบบ้านๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นฟาร์มที่ เขาเลี้ยงสัตว์เขาปลูกผักนมก็น่าจะมาจากน้องวัวเมื่อสักครู่นี้ที่เราเดินผ่านมาเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำผลไม้น้ำแอปเปิลนะคะ เป็นต้นแอปเปิลที่เขาน่าจะผลิต สินค้าและวัสดุต่างๆ ที่จำหน่ายจ่ายแจกนะคะ ก็น่าจะ สวนนี้แหละค่ะ สวนที่เขาทำเองกันนี่แหละค่ะ เกษตรกรชาวสวิสนะคะ ดิฉันอยากขับรถ แทรกเตอร์แบบนี้บ้างจัง ตรงนี้นะคะก็คือสนามกอล์ฟ ที่อยู่บนหมู่บ้าน siebnen wangen นั่นเองค่ะ น่ารักมาก ใครที่ชอบตีกอล์ฟนะคะ ก็ สามารถที่จะมาออกรอบที่นี่ได้นะคะ ส่วนตัวดิฉันแล้วนั้น ตีกอล์ฟไม่เป็นค่ะ <laughs> อ๋อ แต่ใบไม้เปลี่ยนสียังสวยอยู่เลย ตรงนี้ยังไม่สูงพอที่หิมะจะตกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูหนาวแน่นอนค่ะว่า หิมะตกแบบรัวๆ ตรงนี้เป็นน้ำแข็งด้วยนะคะ บางปีเนี่ยมันแข็งจนสามารถเล่นสเก็ตได้เลยค่ะ ถ้าทะเลสาบเล็กๆแบบนี้จะแข็งตัวง่ายมาก สวยงามจังเลย วันนี้นะคะอากาศดีมาก คือถามว่าตอนนี้อากาศอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 10 องศานะ ทุกคนคะ แต่ว่า 10 องศานี้เป็น 10 องศาที่ไม่หนาวมาก คือสามารถที่จะออกมาเดินเล่นได้อยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอากาศหนาวแล้วเนี่ย แล้วมีลมพัดอ่ะ อันนี้คือจะเดินเล่นไม่สนุก แต่ว่าถ้า 10 องศา 15 องศา ใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวนึง แล้วก็ออกมาเดินเล่นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศจะถือว่ายัง ไม่รู้สำหรับแม่มาถือว่ายังอบอุ่นอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ขี้หนาวก็อาจจะบอกว่า อุ๊ยมันหนาวจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีลมอะค่ะทุกอย่างจะโอเคเลย เราไปเดินเล่นกันต่อนะคะ โอ้ โอ้ สวยมาก สวยมาก ไม่รู้ใครชอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแมวชอบอะไรแบบนี้ สวยอ่ะ นี่เลย แมวชอบอะไรแบบนี้ ว้าว น้องๆ น้องๆกำลังกินกันเลยค่ะ เครื่องหมายที่มีนกฮูกแล้วก็รูปดอกไม้ประจำยามแบบนี้นะคะ คือเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณธรรมชาติไม่สามารถตกปลาล่าสัตว์ใดๆได้นะคะ แล้วก็ถ้ามี รูปจักรยานก็หมายความว่าสามารถปั่นจักรยานได้ไปทั้งสองทางเลย และถ้ามีรูป คนสีดำในป้ายสีเหลืองถือไม้ เท้าหรือเปล่า หรือไม้ค้ำ แล้วก็กระเป๋าเป้แบบนี้แสดงว่าเป็นทางเดินเล่นที่ทางรัฐบาลทำไว้ให้เป็นทางที่ปลอดภัยและไม่อันตรายค่ะ สามารถที่จะเดินไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ดังนั้นบริเวณนี้เนี่ยจึงจะพบนกเงือกนะคะ นกเป็ดน้ำแล้วก็สัตว์มีปีกหลายๆชนิดเลยนะคะ รวมทั้งปลาด้วยนะที่แบบว่ามา ฟักไข่แถวนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและอนุรักษ์ธรรมชาตินั่นเองค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักทุกๆตัวเลย ตัวนี้เข้ามาใกล้ดิฉันมากเลย แต่ว่าดิฉันไม่กล้าจับอะจับได้ไหม น่ารักมาก น่ารักมากค่ะ ฝูงหงส์ฉันก็เป็นหงส์นะเธอ ฉันก็หงส์นะ จะแหบเอาหรือเปล่าเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ My dear so cute but I am a little bit scared. Bye bye. Bye bye. <laughs> โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เต็มไปหมดเลยดูสิคะ โอ้ย Time to say goodbye แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยติดตาม อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็มาติดตามกันว่า ทริปหน้าเนี่ย แมวนะคะ กับอาดี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้สวิสสวิสกรี๊ดกราดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อากาศเริ่มหนาวแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย คิดถึงไหม husband จุ๊บ
กินไหม
Wow, let's go this one.